หยุดนะ อย่าทำอะไรน้องสาวฉัน หรือว่าจะให้ฉันบอกนายพวกแกว่าพวกแกมีปัญหากับฉัน
ไปเว้ย
กิ่ง ไม่เป็นไรนะกิ่ง
พอเถอะค่ะ ตอนนี้ทุกคนเขาก็รู้กันหมดแล้ว ว่าเราไม่ใช่พี่น้องสายเลือดเดียวกัน คุณไม่จำเป็นต้องช่วยฉัน
กิ่ง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่พี่น้องสายเลือดเดียวกันเนี่ย แต่พี่ก็คิดว่ากิ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของพี่มาตลอด และมันก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงด้วย ถึงแม้ว่า จะผิดหวังในตัวพี่ แต่พี่ก็ไม่เคยคิดหลอกใช้เธอเลยนะ
พี่ ในบทมันไม่มีนี่
เฮ้ยอารมณ์มันได้ปล่อยไปก่อนเลย
คุณคิดว่าฉันจะเชื่อเหรอ
คัด
คุณพัดเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษนะคะ ผู้ก็แค่เล่นไปตามบท ส่วนสิ่งที่คุณพัดพูด คุณพัดก็คงพูดไปตามบทเหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
อุบัติเหตุนิดหน่อยอะค่ะ แต่ถ่ายละครก็แบบนี้แหละค่ะ อาจจะมีพลาดกันได้ ว่าแต่คุณเถอะ มาที่นี่ทำไมล่ะคะ
พอดีผมมาแถวนี้นะครับ ก็เลยอยากแวะมาดูคุณหน่อยฮะ
พัด เดี๋ยวพี่มีเปลี่ยนซีนหน่อยนะ
อ๋อโอเคค่ะ เออแล้วบทใหม่ล่ะคะ พัดยังไม่ได้เลย
ไม่ต้องแล้วล่ะ
ไม่ต้องแล้วเหรอคะ
จ้ะ เอ่อใครเห็นน้องชมพู่บ้างครับ
น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอยู่ตรงนู้นค่ะ
อืม
เรื่องข่าวลือที่ว่ามีดาราดังเกี่ยวข้องกับคดีการตายพี่ชายน้องผู้จริงหรือเปล่าครับ
จริงเปล่าคะ
จริงค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวด้วย
พอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นใคร บอกหน่อยเถอะคะน้องผู้ บอกหน่อยค่ะ บอกหน่อยค่ะใครคะ
ว่าไงครับ
สวัสดีค่ะพี่พี่ เอ่อพัดว่าตอนนี้กองกำลังยุ่งกันอยู่พอดีเลยอะค่ะ เพราะว่าเราใกล้จะปิดกล้องแล้วเราเร่งถ่ายกันอยู่ ก็ ผู้คงยังไม่ค่อยสะดวกตอบเรื่องนี้นะคะ
สัมภาษณ์ไม่นานหรอกค่ะ จะได้เรื่องจบ
ตกลงเป็นใครเหรอครับน้องผู้
นั่นสิคะบอกหน่อยค่ะเป็นใครกันแน่คะ
ว่าไงครับ
สัมภาษณ์อะไรที่ไม่มีมูลความจริง ระวังจะโดนฟ้องซะเองนะผู้
วันนี้ฉันจะขอแค่เพื่อนที่เคยเป็น ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ